พิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 10 ถึง EP ที่ 12 ที่ฉายในวันอังคารที่ 8 เมษายนจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ แพรทองถูกพ่อจับขังไว้ในห้อง แพรทองอยากจะพบหมื่นคีรีอีกทำให้เอี้ยง วางแผนให้แพรทองแอบหนีออกจากเรือนเพื่อไปพบกับหมื่นคีรี แพรทองหลบหนีออกมาได้ ระหว่างทางแพรทองกำลังจะหมดแรงล้มลง หมื่นคีรีได้มาพบเข้า จึงได้ช่วยแพรทองเอาไว้ได้ทัน แพรทองเห็นหมื่นคีรีมาก็ดีใจมาก และได้พูดถึงเรื่องโรงฝิ่น ทั้งสองคนปรึกษากันเลยต้องหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อของหมื่นคีรีว่า ไม่ได้เป็นคนไปจับพ่อของแพรทอง หมื่นคีรีเป็นห่วงแพรทองที่ถูกพ่อบังคับให้เลิกกับเขา หมื่นคีรีบรรจงจูบแพรทองอย่างแผ่วเบาด้วยความรัก โดยที่ไม่รู้ว่าเพลิงที่แอบตามมาได้เห็นทุกอย่าง มองดูด้วยความแค้น ขณะเดียวกันเศรษฐีโชติก็กำลังหว่านล้อมเศรษฐีมิ่ง ให้ยกลูกสาวให้กับเพลิงแทนหมื่นคีรี เศรษฐีมิ่งไม่พอใจพ่อของหมื่นคีรีอยู่แล้วที่ตำรวจมาจับ เขาก็คิดว่าจะไม่ยอมยกแพรทองให้กับหมื่นคีรีแน่ ระหว่างนั้นเพลิงก็ได้วิ่งมาที่เรือนเพื่อมาบอกเรื่องที่เขาเห็นแพรทองไปพบกับหมื่นคีรีทำให้เศรษฐีมิ่งโกรธมาก เพราะเขาได้สั่งห้ามแพรทองและจับแพรทองขังเอาไว้แล้วนี่ เศรษฐีมิ่งโกรธจัดจึงให้เพลิงพาไปเพื่อจัดการกับหมื่นคีรี เพลิงเศรษฐีมิ่งเศรษฐีโชคพร้อมด้วยลูกน้อง บุกเข้าจับตัวแพรทองที่กำลังอยู่กับหมื่นคีรี หมื่นคีรีพยายามจะขอเจรจาแต่เกิดการปะทะกับเพลิง แม้นหมื่นคีรีจะไม่อยากจะชักดาบ แต่ก็จำเป็นต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรี แต่ก็สามารถรับมือได้อย่างกล้าหาญ ทว่าด้วยจำนวนคนที่มามากกว่าทำให้หมื่นคีรีถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ แพรทองจึงยอมกลับไปกับเศรษฐีมิ่ง เพื่อช่วยชีวิตหมื่นคีรีเอาไว้ เมื่อกลับมาถึงเรือน แพรทองถูกพ่อดุด่าและวีจะถูกเฆี่ยนตี โชคดีที่แม่มาลีออกมาขวาง มาลีสงสารลูกมาก ไม่ยอมให้เศรษฐีมิ่งทำร้ายแพรทอง แพรทองร้องไห้ที่เศรษฐีมิ่ง ได้สั่งให้แพรทองต้องแต่งงานกับเพลิงเท่านั้น แพรทองแทบสิ้นสติ มาลีเข้าไปประคองลูก แพรทองร้องไห้ขอร้องพ่อว่าเธอไม่ได้รักเพลิงแต่รักหมื่นคีรี แต่เศรษฐีมิ่งก็ไม่ยอมฟังทำให้มาลีผู้เป็นแม่วางแผนช่วยให้แพรทองได้พ้นจากการแต่งงานกับเพลิง แต่เศรษฐีมิ่งกลับเดินหน้าจัดพิธีมั่นตัดหน้าเสียก่อน เพราะรู้ว่าหมื่นคีรีกำลังรักษาตัวเพราะได้รับบาดเจ็บอยู่ หมื่นคีรีที่กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ก็รู้สึกนอนกระสับกระส่าย เพราะใจคิดถึงแพรทองจนทนไม่ไหว โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เวลานี้แพรทองกำลังถูกเตรียมตัวเข้าพิธีมั่นกับเพลิง โดยที่แพรทองไม่มีโอกาสเลือก กลับมาในโลกปัจจุบัน แพรทองในร่างของแม่ย่าวังตะเคียน ก็กำลังเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตให้ธีรัตน์ฟัง พร้อมทั้งได้บอกว่า แม่ของธีรัตน์ในชาตินี้ก็คือแม่ของเธอในอดีตชาติ แพรทองขอธีรัตน์ว่า เธออยากจะอยู่ดูแลแม่ของเธอ จึงขอไปอยู่ด้วยเพื่อทดแทนบุญคุณของแม่ ทำให้ธีรัตน์ใจอ่อนกับเรื่องราวที่แพรทองเล่าให้ฟัง จึงยอมให้แพรทองกลับไปที่บ้านเช่นเดิม ในเช้าวันต่อมา สุรางจึงได้พบกับแพรทองในบ้าน จึงเกิดความสงสัยว่าธีรัตน์พาผู้หญิงอะไรเข้ามาในบ้าน ธีรัตน์ขอให้แม่อนุญาต สุรางไม่ค่อยพอใจนัก แต่เมื่อแพรทองแสดงความนอบน้อมเข้าไปกราบสุราง และธีรัตน์ก็ช่วยอธิบายให้แม่เข้าใจ ทำให้สุรางยอมให้แพรทองอาศัยอยู่ที่บ้านชั่วคราว ธีรัตน์ได้เตือนแพรทองว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย พร้อมทั้งย้ำสถานะชัดเจนว่า ในฐานะเพื่อนไม่ใช่คนรัก เพราะเขามีเมธานีเป็นคนรักอยู่แล้ว แม้นแพรทองจะเจ็บปวด แต่ก็ยอมรับแต่โดยดี แม้นจะมีธีรัตน์คอยดูแลช่วยเหลือ แต่การใช้ชีวิตในบ้านของเขาไม่ง่ายอย่างที่คิด ทั้งจากสิ่งของแปลกใหม่ เช่นเตาแก๊ส ไมโครเวฟ ตู้เย็น ไปจนถึงการกินอาหารด้วยช้อนส้อม ทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ที่เธอต้องเรียนรู้ทั้งหมด ในขณะเดียวกัน แพรทองต้องรับมือกับแม่ของธีรัตน์อย่างสุราง ที่ยังไม่ยอมเปิดใจให้กับแพรทองอย่างเต็มร้อย มักจะใช้ข้ออ้างว่ามาอาศัยอยู่ที่บ้านคนอื่นก็ต้องช่วยงานบ้านให้มากหน่อย แพรทองพยายามจะทำตัวให้เป็นที่ยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานครัว รับคำสั่งจากคุณสุราง หรือแม้แต่การพูดจาให้เหมือนคนยุคใหม่ตามคำสอนของธีรัตน์ แพรทองพยายามจะเปลี่ยนคำว่าข้ามาเป็นฉัน เลิกพูดจาแบบโบราณจนน่าขำ ขณะที่นางตานี วิญญาณผู้อยู่ข้างเธอ ก็คอยแอบจิกกัด แนะนำและให้กำลังใจอยู่ห่างๆ เมื่อเมธินีมาที่บ้านและเจอแพรทองถึงก็ตกใจกลัว และผวา เพราะเคยเห็นหน้าแพรทองในกระจก และเข้าใจว่าเป็นผี ธีรัตน์พยายามจะกลบเกลื่อนความจริง บรรยากาศในบ้านของธีรัตน์ก็เริ่มตึงเครียด เมื่อเมธินีพยายามจะเปิดโปงแพรทองว่าเป็นผี แต่กลับล้มเหลว เพราะเงาของแพรทองยังปรากฏในกระจก โดยมีนางตานีใช้พลังช่วยเอาไว้ แม้นเมธินีจะคลายความกังวล แต่ก็ยังไม่ไว้ใจเต็มที่ เหตุการณ์ยิ่งน่าสงสัย เมื่อธีรัตน์เห็นเมธินีรับสายจากพ่อ แต่เบอร์ที่โชว์กลับไม่ใช่ชื่อเดิมที่เธอเคยบันทึกเอาไว้ ธีรัตน์มองอย่างสงสัยว่า เมธินีอาจมีบางอย่างที่ปิดบังไว้ ฝ่ายเมธินีก็เริ่มคิดทบทวนว่าควรจะเลือกใคร ระหว่างธีรัตน์กับรังสิวัฒน์ เมื่อแพรทองมาอยู่ที่บ้านเดียวกับธีรัตน์และสุราง ทำให้ธีรัตน์ก็เริ่มเข้าอกเข้าใจแพรทองมากขึ้น ทั้งสองเริ่มสนิทกันและพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อใกล้ถึงวันหวยออก แพรทองได้ปรึกษากับนางตานีเรื่องแผนรับมือเมธินี พร้อมทั้งตัดสินใจกลับไปรับบุญที่ศาลแม่ย่าเพื่อเสริมพลังบุญ อีกทั้งแม่ย่าวังตะเคียนต้องกลับไปให้โชคให้ลาภชาวบ้าน เสี่ยป้างเจ้ามือหวยเดือดจัด เมื่อชาวบ้านถูกหวยได้รางวัลจากเลขศาลแม่ย่าทำให้เสี่ยป้างขาดทุนหนัก จึงขู่แม่ย่าว่าเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน เสี่ยป้างจึงได้ร่วมมือกับเมธินีวางแผนเล่นงานแพรทอง เมธินีบุกเข้าห้องแพรทองพร้อมพระเครื่อง หวังจะพิสูจน์ความจริง แต่แพรทองก็รับพระอย่างสงบ ไม่สะทกสะท้านทำให้เมธินีหน้าแตก ขณะเดียวกันเมธินีกับเสี่ยป้างอาจารย์เดชก็เริ่มแสดงความร่วมมือร่วมกันเปิดเผยอย่างเต็มตัว เพื่อโค่นอำนาจแม่ย่าทั้งหมด แผนการทำให้แม่ย่าเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยสร้างข่าวว่าแม่ย่าวังตะเคียนกำลังหาตัวตายตัวแทน ที่ศาลแม่ย่า ชมพู่มีพฤติกรรมแปลกคล้ายถูกผีสิงก่อนเดินลงไปในน้ำต่อหน้าทุกคน ชาวบ้านแตกตื่นและเริ่มเชื่อว่าแม่ย่าต้องการตัวตายตัวแทน ก็ยิ่งตอกย้ำข่าวลือที่อาจารย์เดชและเสี่ยป้างร่วมกันปล่อยออกมา ทีรัตก็เริ่มหวาดกลัวและสงสัยว่าแพรทองเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด จนมีปากเสียงกัน แพรทองพยายามจะอธิบาย แต่ทีรัตยังไม่ปักใจเชื่อ ติดตามกันได้พิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 10 ถึง EP ที่ 12 ที่ฉายในวันอังคารที่ 8 เมษายน จนถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ จากช่อง mystar นะคะ